สำหรับเหตุการณ์นะคะในช่วงครึ่งเดือนหลังตุลาคมของชาวมิถุน 5 ประการนะเกิดขึ้นจากดาวที่โคจรย้ายซึ่งเป็นดาวรายเดือนนะคะนอกจากนี้ดาวพฤหัสโคจรเป็นมหาอุดไปอยู่ในเรื่องเงินนะดังนั้นโอกาสจะร่ำรวยจะได้เงินก้อนจะมีในเหตุการณ์นี้หรือไม่ไปอัปเดตกันได้นะคะผู้ที่สนใจเรื่องดวงดาวมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะสำหรับในช่วงครึ่งเดือนหลังก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีดาวโคจรย้ายหลายดวงนะคะไม่ว่าจะเป็นดาวอาทิตย์ดาวอังคารประกอบกับดาวประจำตัวของชาวมิถุนก็คือดาวพุธมีการย้ายถึง2รอบนะซึ่งบ่งบอกถึงความผิดปกติของดาวพุธที่จะเริ่มเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะสำหรับเหตุการณ์ที่1นะเป็นช่วงที่ชาวมิถุนถือว่ามีโอกาสเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองนะเนื่องจากดาวพฤหัสที่เพิ่งโคจรย้ายวันที่2ไปเป็นมหาอุดอยู่ในเรื่องการเงินนะคะและดาวพฤหัสของชาวมิถุนเป็นตัวแทนเรื่องงานนะคะเรื่องของหุ้นส่วนคู่ครองนะหรือแม้แต่คนเกื้อหนุนอุปถัมภ์เมื่อได้ตำแหน่งที่มีพลังสูงสุดนะแถมไปอยู่ในเรื่องการเงินการทองก็ถือว่าเป็นจุดพีคทางการเงินที่เกิดขึ้นได้นะไม่ว่าจะเป็นช่วงที่โชคลาภนะคะสติปัญญานะมาอยู่ในตำแหน่งที่ดีในเชิงการเงินเป็นเรื่องของการงานและคู่ครองนะแปลง่ายๆก็คือมีเหตุให้เราเนี่ยได้เงินจากเรื่องคนเกื้อหนุนนะคะนอกจากนี้ เป็นเรื่องของเงินไปต่อเงินนะช่วงนี้เป็นได้ที่ชาวมิถุนอาจจะมีเงินเข้าหลายทางนะไม่ได้มาจากรายได้ประจำอย่างเดียวแต่มาจากสินทรัพย์นะเช่นค่าเช่านะคะการเก็บดอกเบี้ยการถือหุ้นเปอร์เซ็นต์กำไรนอกจากนี้การงานที่ทำจะเปลี่ยนเป็นเงินเป็นทองได้อย่างรวดเร็วแถมในเชิงเรื่องของคู่ครองนะคะก็มีเหตุสนับสนุนบางครั้งเนี่ยเป็นช่วงที่คบหาแล้วไปเจอคนมีเงินมีศักยภาพทำให้เกื้อหนุนชีวิตของชาวมิถุนได้เป็นอย่างดีนะคะใครที่มีครอบครัวนะคะถือว่าเรื่องราวเกี่ยวข้องกับคู่ครองคนที่คบหาอยู่นะจะเข้ามาช่วยเติมเต็มช่องว่างด้านการเงินการตัดสินใจนะคะทำให้เรื่องราวการเงินการลงทุนผ่านพ้นไปได้นะเนื่องด้วยการช่วยเหลือเกื้อหนุนมีเป้าหมายเดียวกันนะคะเป็นจังหวะที่ชาวมิถุนบางท่านเนี่ยมีลักษณะการเงินที่เกิดขึ้นเชิงลับนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่สนับสนุนเชิงการงานนะหางานมาให้นะหรือบางครั้งเนี่ยเป็นเรื่องผู้สนับสนุนเบื้องหลังการให้หยิบยืมทางการเงินการงานจะมีลักษณะการขยับขยายและทำเงินได้มากกว่าที่คิดได้ในช่วงนี้บางท่านเป็นจังหวะที่ใช้เงินทองนะคะทุนทรัพย์ที่มีไปลงทุนเกี่ยวข้องกับเรื่องสินทรัพย์ที่มันรู้สึกมั่นคงก็ได้นะทำให้เป็นจังหวะการเอาเงินไปต่อยอดนะคะได้ความมั่นคงมาจากการงานนะหรือแม้แต่เงินทองของชาวมิถุนหาได้มากแต่ก็เอาไปต่อยอดให้เกิดความมั่นคงต่อเนื่องได้สำหรับในเหตุการณ์ที่2นะคะช่วงนี้โชคลาภของชาวมิถุนเรียกว่าจะมาจากการต่อสู้นะยิ่งเหนื่อยยิ่งรวยยิ่งมีปัญญายิ่งได้เงินนะคะเป็นช่วงที่ดาวอังคารโคจรย้าย 26 ตุลาคมนะได้มาตรฐานที่เป็นเกษตราธิบดีถือว่าเป็นมาตรฐานที่มั่นคงเสถียรสม่ำเสมอดังนั้นเขาเป็นดาวลาภผล ชาวมิถุนจึง มีโอกาสนะคะที่จะได้ลาภผลแต่เขาเป็นดาวอริด้วยนะทำให้เรื่องราวความรวยโชคดีของชาวมิถุนไม่ได้มาฟรีๆดาวอังคารเนี่ยเป็นดาวที่เกี่ยวข้องกับการต่อสู้ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อมีความมั่นคงเสถียรนะคะก็เกิดรายได้ที่มาจากความเหน็ดเหนื่อยยากลำบากยากขึ้นนะจากงานที่สลับซับซ้อนได้นะคะโชคลาภมั่นคงแข็งแกร่งแต่ต้องแลกมาด้วยการจัดการกับเรื่องปวดหัวและปัญหาที่ไม่คาดคิดอยู่เสมอเรียกว่าทำไปแก้ไปนะคะไม่ค่อยให้เราวางใจอะไรบ่อยนักนะเรียกว่าพอทำไปก็จะมีเรื่องมาให้แก้ไขอยู่เรื่อยๆนะแต่ก็จะหาเงินได้จากเรื่องเหล่านี้ชาวมิถุนบางท่านนะคะมีรายได้จากการเป็นคนแก้ปัญหาให้คนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานบริการลูกค้านะคะงานประเภทใช้ความรู้แก้ไขปัญหาคนอื่นนะไม่ว่าจะเป็นทนายความหมอหรือว่าอะไรที่เป็นเชิงการทำงานที่ใช้ความรู้ใช้เหตุผลต่างๆหรือบางครั้งเนี่ยเป็นการทำงานที่ต้องใช้ความกล้าหาญเด็ดขาดในการตัดสินใจหรือช่วงนี้จะต้องเกี่ยวข้องกับคู่แข่งที่เยอะนะแต่อย่างไรก็ตามชาวมิถุนก็มีแนวโน้มเหนื่อยแล้วก็ประสบความสำเร็จนะคะเจอคู่แข่งยากแต่ก็เอาชนะได้นะหรือคู่แข่งรอบตัวพยายามกลั่นแกล้งเอารัดเอาเปรียบชาวมิถุนแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนะคะนอกจากนี้ยังหมายถึงภาระหนี้สินได้นะเพราะดาวอริก็คือการใช้หนี้สินเป็นพลังนะคะช่วงนี้ชาวมิถุนอาจจะมีลักษณะการหาเงินมาเพื่อหมุนเวียนเชิงธุรกิจได้นอกจากนี้บางท่าน มีการปรับเปลี่ยนความคิดต่อสู้ไปข้างหน้าเนื่องจากมีภาระที่เรารับผิดชอบอยู่นะคะเป็นจังหวะที่เหมือนเราถอยไม่ได้นะทำให้พลังผลักดันนะคะสิ่งที่ทำให้เราต้องลุกขึ้นสู้นะก็จะก่อเกิดขึ้นกับชาวมิถุนในช่วงนี้ได้เช่นกัน สำหรับชาวมิถุนถือว่าเป็นเรื่องราวความเหนื่อยนะคะแต่เป็นความเหนื่อยที่แลกมากับความมั่นคงเพราะดาวอังคารที่เป็นเกษตรบ่งบอกว่าชาวมิถุนมีโอกาสได้เงินก้อนนะคะได้ความสำเร็จนะแต่มาพร้อมกับการเหน็ดเหนื่อยทุกหยาดเหงื่อที่คุณเสียไปก็จะกลายเป็นโชคลาภกลับคืนมาอย่างสมน้ำสมเนื้อนะคะเรียกว่าอะไรที่เหนื่อยที่ยากก็กลายเป็นความร่ำรวยเป็นโอกาสของชาวมิถุนหากเราไม่ท้อแท้นะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่3การเปลี่ยนแปลงภายในที่นำไปสู่การปลีกวิเวกนะช่วงนี้ด้วยอิทธิพลของดาวพระเกตและดาวมฤตยูที่อยู่ในภพเรือนวินาศนะคะทำให้ชาวมิถุนอยู่ๆก็รู้สึกอยากแยกตัวนะบางช่วงเนี่ยจะเป็นจังหวะการพักผ่อนจากการเหน็ดเหนื่อยเชิงการงานแต่ก็จะเป็นไปในรูปแบบโลกส่วนตัวมากขึ้นเช่นเราอยากปลีกวิเวกมากขึ้นนะคะอยู่ๆก็รู้สึกเบื่อหน่ายต่อเรื่องโลกเรื่องวัตถุต่างๆนะเนื่องด้วยดาวแปลกๆไปอยู่ในภพเรือนวินาศบางครั้งรู้สึกอยากปลีกวิเวกไปอยู่ในที่ห่างไกลวางแผนบั้นปลายชีวิตอยากอยู่แบบสงบนะคะหรือชีวิตเนี่ยใฝ่หาเรื่องของชนบทการกลับคืนภูมิลำเนานะเรียกว่าเป็นช่วงที่ชาวมิถุนอาจจะมีไอเดียความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นบางท่านเป็นช่วงการศึกษา อะไรแปลกๆได้นะเช่นศาสตร์ลี้ลับศาสตร์ดั้งเดิมโบราณนะคะนอกจากนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกจิตฝึกใจเชิงศาสนาได้นอกจากนี้บางท่านมีจังหวะการเดินทางไปต่างประเทศที่ไกลต่างจังหวัดเพื่อท่องเที่ยวปลีกตัวนะคะหรือค้นหาความสงบหรือไปพักยกบางอย่างได้นะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวไปกระตุ้นภพเรือนนี้นะคะชาวมิถุนจึงมีแนวโน้มนะคะเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ได้นะเรียกว่าพอความคิดเราเปลี่ยนเราก็จะสามารถตัดขาดหรือห่างไกลจากคนบางกลุ่มนะเนื่องจากทัศนคติไม่ตรงกันนะคะบางท่านเป็นเรื่องความลับหรือโปรเจกต์โครงการส่วนตัวที่กำลังฝึกฝนพยายามทำอยู่นะที่ยังไม่บอกใครนอกจากนี้นะคะเป็นภพเรือนที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังการที่ดาวมฤตยูเข้าไปอยู่นะคะก็หมายถึงชาวมิถุนต้องปรับเปลี่ยนความคิดและจิตใจมากขึ้นนะไม่ว่าชีวิตจะต้องรู้จักปลงนะคะปล่อยวางในสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้นะหรือบางทีรู้สึกเหน็ดเหนื่อยท้อเซ็งก็ต้องหาจุดที่ผ่อนคลายบ้างนะคะมิฉะนั้นก็อาจจะทำให้เราเกิดความเครียดแบบฝังลึกซึ่งก็อาจจะส่งผลไม่ค่อยดีต่อสุขภาพดังนั้นชาวมิถุนถือเป็นช่วงปรับตัวหลายสิ่งนะคะรวมทั้งเรื่องความคิดชีวิตจิตใจของตนเองนะคะสำหรับในเหตุการณ์ที่4นะคะเป็นเรื่องของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวนะแล้วก็เรื่องของลูกหลานเนื่องจากในช่วงนี้ดาวศุกร์โคจรด้วยกำลังที่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นักนะคะนอกจากนี้18ตุลาคมดาวอาทิตย์ก็เป็นนิจอีกดวงหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าเรือนเพื่อนสังคมและพี่น้องนะคะดังนั้นหากดาวทั้งสองดวงเนี่ยจะสัมพันธ์กับเรื่องคนใกล้ตัวของชาวมิถุนบ้านก็คือความสุขความหวังของชาวมิถุนนะแต่บางครั้งเรารู้สึกอ่อนล้ากับเรื่องของครอบครัวด้วยเช่นกันเนื่องจากเป็นเรื่องราวที่แบกรับเยอะนะคะเป็นเรื่องอารมณ์ความรู้สึกนะหรือบรรยากาศในบ้านทำให้เรารู้สึกว่ามันไม่สดชื่นนะไม่มีกำลังใจจากเรื่องของสิ่งที่เรากำลังแบกรับอยู่นะคะเป็นจังหวะที่ภาระเรื่องบ้านที่ดินหรือ รายจ่ายมีมากได้ประกอบกับรู้สึกว่าจะพึ่งพาบุตรหลานบริวารได้ไม่ค่อยเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะเช่นบางทีต้องการความช่วยเหลือหรือคนที่เป็นลูกมือเป็นผู้ช่วยนะคะช่วงนี้มีเหตุจะต้องหยุดหรือลาไปทำให้ชาวมิถุนเนี่ยจะต้องทำงานมากขึ้นก็ได้นะหรือรู้สึกว่ามันพึ่งพาบริวารได้น้อยลงนะคะเกิดความแตกต่างเชิงทัศนคตินะเช่นในบ้านบางคนเนี่ยมีคนหลายวัยนะก็ทำให้ช่วงนี้เราไม่ค่อยเข้าใจพฤติกรรมของคนใกล้ตัวอันเนื่องมาจากความแตกต่างเชิงอายุนะคะเป็นความหมายเรื่องรายจ่ายนะก็คือมีภาระลูกหลานบริวารในส่วนหนึ่งก็คือเยอะกว่าปกติได้ทำให้รู้สึกเหนื่อยอกเหนื่อยใจซึ่งก็เป็นอยู่ชั่วคราวนะคะเนื่องจากทั้งดาวอาทิตย์และดาวศุกร์ก็โคจรมามีกำลังไม่ค่อยดีในช่วงเดียวกันพอดีนะคะสำหรับในเหตุการณ์สุดท้ายนะเรามาระวังเรื่องตัวตนเนื่องจากดาวพุธจะโคจรผิดปกตินะคะในวันที่24นะย้ายทีหนึ่งแล้วก็31ย้ายอีกรอบหนึ่งเป็นความผันผวนของดาวประจำตัวของชาวมิถุนนะคะชาวมิถุนจะเป็นเรื่องดาวโดยตรงนะกับดาวพุธก็คือเรื่องตัวตนและครอบครัวนะช่วงนี้จึงเป็นได้ที่ เราต้องตัดสินใจเชิงการเงินเกี่ยวข้องกับเรื่องครัวเรือนนะนอกจากนี้ต้องระวังเพราะว่าดาวพุธเนี่ยเป็นดาวการสื่อสารนะคะทำให้คิดวกไปวนมาลังเลสับสนนะหรือว่ามีความหลงลืมง่ายในเรื่องที่ไม่ควรลืมนะคะเป็นความผิดพลาดที่เกิดขึ้นได้บ่อยนะบางครั้งก็มาจากเรื่องการงานนะคะคิดอ่านหลงลืมนะเรื่องการเซ็นเอกสารการโอนเงินการเจรจาต้องดูให้รอบคอบนะคะนอกจากนี้นะคะก็ไปอยู่ในเรื่องของการประมูลแย่งชิงแข่งขันนะเรื่องราวการสื่อสารถือเป็นจุดสำคัญนะคะอะไรที่เป็นข้อมูลสำคัญถือว่าต้องหาคนมาช่วยดูช่วยจัดการนะเพราะบางทีเราหลงลืมกับเรื่องเหล่านี้ทำให้พลาดงานต่างๆไปได้เป็นช่วงที่ชาวมิถุนต้องพึ่งพาคนปรึกษาบ้างนะคะคนใกล้ตัวที่ไว้ใจได้นะหรือแม้แต่หากทำอะไรที่มันยากก็อาจจะต้องพึ่งพาผู้เชี่ยวชาญหรือหาคนใกล้ตัวนะคะระบายเรื่องราวต่างๆให้มันรู้สึกผ่อนคลายเบาใจด้วยนะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวประจำตัวของชาวมิถุนวิปริตนะคะทำให้บางอย่างเนี่ยเกิดความผิดพลาดมาจากตัวเราเองนะดังนั้นเราต้องหาตัวช่วยที่พึ่งพารอบตัวด้วยนะคะเป็นดาวคู่14นะคะที่จะส่งผลกับชาวมิถุนระมัดระวังเรื่องอุปกรณ์สื่อสารมีปัญหาช่วงนี้เป็นได้ที่อยู่ๆโทรศัพท์ก็รวนนะคะมีเหตุต้องซื้อใหม่นะหรือว่าแก้ไขปัญหาเรื่องเทคโนโลยีในการทำงานนะคอมพิวเตอร์รวนก็ทำให้เสียเวลานะคะหรือไปติดต่ออะไรที่เป็นเชิงระบบต่างๆระวังมันล่าช้าผิดพลาดนะคะนับว่าเป็นครึ่งเดือนหลังนะคะที่มีทั้งเหตุการณ์ที่ส่งผลดีในขณะเดียวกันหลายสิ่งก็ต้องระมัดระวังเพื่อเอาไว้เตือนใจนะคะเนื่องจากเป็นช่วงที่ดาวก็มีการโคจรผิดปกติร่วมด้วยนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนกลับมาพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ